รู้ไหมว่านอนรักษาโรคมะเร็งต้องใช้ระยะเวลากี่วัน ที่แน่ๆเลยคีโมคอร์สแรกไม่ต่ำกว่า 30 วันแน่ๆ แล้วถ้าระหว่างรักษามีเงินเข้ามาวันละ 10,000 บาท 30 วันก็เป็นเงิน 300,000 บาทแล้ว แล้วถ้าเรารักษาไปเรื่อยๆ เขาให้นานสูงสุดถึง 1,000 วัน หรือประมาณเกือบๆ 2 ปีกว่าๆเลย รวมเป็นเงินก็ 10 ล้านบาทเลยนะ แล้วถ้าทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เกิดเสียชีวิตขึ้นมา แบบนี้ครอบครัวก็ได้รับเงินก้อนสุดท้ายอีก 600,000 บาท ทั้งหมดที่พูดมา ถ้าเราจะวางแผนใช้เงินแค่หลักพันเท่านั้นเอง แต่จะได้ผลประโยชน์ครบทุกข้อที่ฟ้าพูดมาเลย ซึ่งแผนนี้ชื่อว่า AIA Care for Cancer ยกตัวอย่างเคสฟ้าเลยอายุ 35 ปี ถ้าฟ้าซื้อแผนนี้จะได้อะไรบ้าง 1. นอนรักษาด้วยโรคมะเร็งก็จะได้ค่าชดเชยรายวันวันละ 10,000 บาท 2. ถ้าเรารับคีโมโดยการฉีดยาเข้าเส้นแบบไม่ได้นอนโรงพยาบาล หรือว่าฉายแสงเข้าไป แบบนี้ก็จะได้ค่าชดเชยอีกวันละ 2,500 บาท 3. ถ้าเราตรวจโรคมะเร็งด้วยการ MRI CT สแกน หรือ PET สแกน แล้วเกิดขึ้นภายใน 60 วันก่อนและหลังที่เราตรวจวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคมะเร็งยืนยันจากแพทย์แล้ว เราสามารถเบิกค่าชดเชยในวันที่เราตรวจได้ 2,500 บาทต่อวัน สูงสุด 2 ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ การเบิกเคลมข้อ 1 2 และ 3 ถ้าเกิดขึ้นในวันเดียวกัน จะจ่ายให้เพียงข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นนะ แต่จ่ายให้ในเรทที่สูงสุด ผลประโยชน์ทั้ง 3 ข้อนี้บริษัทจะจ่ายให้สูงสุด 1,000 วัน 4. ต่อมาหากเกิดเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ก็จะได้รับเงินก้อนไปอีก 500,000 บาท บวกกับทุนชีวิตหลักอีก 100,000 บาท รวมทั้งสิ้นก็จะได้รับเงินกรณีเสียชีวิตทั้งหมดอยู่ที่ 600,000 บาท